รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Home Buyers Group
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะคะเข้าสู่ Home Review เจาะลึกคอนโดบ้านกับผู้เชี่ยวชาญมืออาชีพค่ะ
พบกับเราสองคนได้ทุกบ่ายวันเสาร์เวลาดีๆ อย่างนี้นะครับ ทาง TNN 24 ผมสุเมธสมุงคลครับ
และแนวรวิตาจันหุ่นมาอยู่กับคุณผู้ชมเหมือนเดิมค่ะ นี่พี่เมธยังอยู่ในช่วงของเดือนมกราคม ยังอยู่ในกลิ่นอายของบรรยากาศปีใหม่อยู่ แอบได้ยินมาว่าในแวดวงอสังหาริมทรัพย์เนี่ยมีการให้โบนัสพนักงานเนี่ยสูงสุดถึง 20 เดือนเลย โอ้โห แบบนี้นี่แสดงว่าต้องยินดีกับพนักงาน แต่นึกในฐานะผู้บริโภคนี่แอบเครียดเหมือนกันนะว่าอย่างนี้แสดงว่าธุรกิจอสังหานี่กำไรงอกงามนี่แสดงว่านายซื้อของแพงหรือเปล่าคะเนี่ย
จริงๆ แล้วคุณผู้ชมแอบถามพี่มาเยอะเหมือนกันเรื่องนี้นะ
ใช
เพราะทุกคน่กังวลว่างั้นบริษัทอสังหาก็คงจะกำไรเยอะ
นั่นสิ
ก็เลยอยากจะเรียนคุณผู้ชมอย่างนี้นะครับ ว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องของจังหวะการรับรู้รายได้ของบริษัทอสังหา จริงๆ แล้วเนี่ยเขาก็กำไรมาตรฐานละแนน แต่ว่าบริษัทอสังหาเนี่ยลักษณะของการรับรู้รายได้เขาก็คือว่าเขารับรู้รายได้เมื่อโอน
ค่ะ
หมายความว่าสมมุติว่าเราเปิดโครงการขึ้นมาเนี่ยแล้วเราขายโครงการเปิดขายเป็น
ค่ะ
presale แล้วก็เปิดขายระหว่างทางเนี่ย
อืม ค่ะ
เขาจะรับรู้รายได้ของการขายคอนโดตึกนั้น หรือว่าบ้านหลังนั้นเนี่ยเมื่อบ้านสร้างเสร็จคอนโดสร้างเสร็จแล้วก็โอนกรรมสิทธิ์ให้ลูกค้า
อ๋อเพราะฉะนั้นแสดงว่าถ้าพูดในฐานะกูรูก็คือว่าในส่วนของรายได้จริงๆของธุรกิจอสังหาเนี่ยก็ยังทรงๆอยู่เท่าเดิมแหละ
ถูกต้อง
ประชาชนก็ยังสามารถเป็นเจ้าของที่ไปอยู่อาศัยในราคายุติธรรมตามมาตรฐานอยู่
ยิ่งต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้เลยนะครับว่าเศรษฐกิจแบบนี้เนี่ยเป็นจังหวะดีนะที่เราจะหาซื้อคอนโดโดยเฉพาะคอนโดที่สร้างเสร็จก่อนขาย
ค่ะ
ซึ่งวันนี้นะแนนพี่ตั้งใจจะพาแนนกับคุณผู้ชมไปรีวิวโครงการสร้างเสร็จก่อนขาย
ค่ะ
แล้วก็อยู่ในทำเลกลางใจเมืองเลยล่ะ ซึ่งตัวของคอนโดมิเนียมเนี่ยในด้านหนึ่งเนี่ยจะอยู่ใกล้กับ
อืม ค่ะ
BTS เอกมัยมาก ซึ่งแน่นอนในโซนนั้นเนี่ยก็จะมีไลฟ์สไตล์
ว้าว โอ้โห
mall มากมายใช่ไหมมีร้านค้าที่เป็นลักษณะร้านค้าแบบชิคๆสำหรับคนรุ่นใหม่มากมาย
ค่ะใช่ละ
อีกด้านหนึ่งเนี่ยก็ติดกับ
อืม
จุดขึ้นลงทางด่วน
ค่ะ
แล้วยังใกล้มหาวิทยาลัยดังด้วยอยู่กลางเมืองเลยนะ
อื ม
เพราะฉะนั้นเนี่ยทำเลต้องเรียกว่าดีมากๆ เหมาะทั้งซื้ออยู่อาศัย เพราะว่าใกล้อาคารสำนักงานขนาดใหญ่แล้วก็เหมาะสำหรับการลงทุนปล่อยเช่าด้วยแหละ
สำหรับโครงการที่เรามารีวิวกันวันนี้คุณผู้ชมคะมีชื่อว่า METROLUXE พระราม 4 ค่ะซึ่งโครงการนี้อยู่ติดกันเลยนะคะกับมหาวิทยาลัยกรุงเทพวิทยาเขตกล้วยน้ำไทนั่นเองเรียกว่าติดแบบที่ออกจากคอนโดมาปุ๊บเดินเข้ารั้วมหาลัยได้เลยนะคะบอกเลยว่าไม่ธรรมดาค่ะแล้วก็อยู่ที่ถนนพระราม 4 นะคะในซอยของมหาวิทยาลัยกรุงเทพเนี่ยแหละค่ะอยากจะรู้ว่า location ที่นี่โดดเด่นขนาดไหนนะคะติดตามกันได้เลยในช่วงแรกกับช่วงของ Location Review ค่ะ ช่วงของ Location Review ค่ะ วันนี้เราก็จะมารีวิวกันนะคะ กับที่ตั้งของโครงการ METROLUXE พระราม 4 นั่นเองค่ะ ซึ่งโครงการนี้นะคะเขาก็ตั้งอยู่ในซอยมหาวิทยาลัยกรุงเทพนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วซอยนี้เนี่ยก็คือเป็นซอยที่แยกมาจากถนนพระราม 4 นะคะ เพียงแค่ 200 เมตรเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็ location ของเขาเนี่ยอย่างที่บอกว่าโดดเด่นมากคืออยู่ติดกับมหาวิทยาลัยกรุงเทพวิทยาเขตกล้วยน้ำไทเลยนะคะ ก็คืออยู่ตรงข้ามกับประตูที่ 3 ของมหาวิทยาลัยนั่นเองนะคะสำหรับ location ตรงนี้กูรูแนะนำหน่อยค่ะว่าโดดเด่นขนาดไหน
รัศมี 1 กิโลเมตรเนี่ยรอบๆโครงการเนี่ยนะ มีทุกอย่างพร้อมเลย ไม่ว่าจะเป็นสถานที่ทำงานขนาดใหญ่นะ
ใช่แล้ว ค่ะ
เริ่มจากกรมศุลกากรก็อยู่แถวๆนี้ อาคารมาลีนนท์รู้จักใช่ไหมอาคารช่อง
ใช่แล้ว
3 เนี่ยอาคารสำนักงานขนาดใหญ่เลยก็อยู่ตรงนี้
ค่ะ
มีซุปเปอร์สโตร์ขนาดใหญ่ด้วยทั้งบิ๊กซีโลตัสเลย อยู่ใกล้ๆกันเลย แล้วก็ยังมีโรงเรียน โรงพยาบาลก็มีหลายโรงพยาบาลด้วย
ค่ะ
มหาวิทยาลัยอย่างที่แนนบอกคุณผู้ชมไปแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยยิ่งกว่านั้นนะก็คือความสะดวกในการเข้าออกเมืองก็ยังใกล้จุดขึ้นลงทางด่วนด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยพื้นที่ตรงนี้พร้อมสรรพมากสำหรับจะซื้อไว้ลงทุนปล่อยเช่า หรือว่าจะอยู่อาศัยเพื่อจะเข้าออกเมืองหรือว่าเป็นบ้านในเมืองอีกหลังหนึ่งทีเดียวเลยล่ะ
สุดยอดทำเลทองอีกแห่งหนึ่งของกรุงเทพเลยนะคะ ว่าแต่ว่าถ้าจะมาโครงการตรงนี้เนี่ยพี่เมธแนะนำว่าเดินทางทางไหนดี
ทีนี้ถ้าเกิดเราใช้ทางด่วนจากในเมืองนะแนนเราก็ใช้ทางด่วนขั้นที่1นี่แหละทิศทางวิ่งมาทางบางนาตราดเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
พอวิ่งมาหน่อยเดียวเราจะเจอทางลงอาจนรงค์กล้วยน้ำไทแล้วก็ลงทางลงนี้มาเลย
ค่ะ
ลงมาปั๊บเนี่ยเราก็จะเจอถนนกล้วยน้ำไทใช่ไหมเราก็เลี้ยวซ้ายมา แล้วก็ลอดใต้ทางด่วนที่เรามาเนี่ยพอลอดมานิดเดียวเราจะเจอถนนทางรถไฟสายเก่าแล้วก็เลี้ยวซ้ายอีกทีหนึ่งเข้าทางรถไฟสายเก่า
ค่ะ
แล้วก็เราจะเห็นตัวอาคารคอนโดเนี่ยอยู่ขวามือแล้วเราก็เลี้ยวเข้าซอยมหาวิทยาลัยกรุงเทพเนี่ยเลี้ยวขวาเข้าไป แล้วก็ตัวโครงการจะอยู่ซ้ายมือ ตัวมหาลัยจะอยู่ขวามือ
แต่ว่านอกเหนือจากนี้แล้วเนี่ยอย่างที่บอกว่าตรงนี้ก็อยู่ใกล้กับสถานีรถไฟฟ้าด้วยนะคะก็คือ BTS เอกมัย เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าใครที่เน้นความสะดวกสบายรวดเร็วประหยัดเวลาก็วิ่งรถไฟฟ้าเลยง่ายมากๆนะคะแล้วก็อย่างที่เมื่อกี้พี่เมธบอกเหมือนกันว่าแถวนี้เนี่ยสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆห้างสรรพสินค้าแหล่งช้อปปิ้งก็มีให้เลือกเยอะด้วยนะคะเพราะฉะนั้นก็สามารถเลือกช็อปกันได้ตามใจชอบอย่างซูเปอร์สโตร์เลยใกล้ๆนี่ก็จะมีทั้งโลตัสมี
ใช่
Big C Extra ด้วย ถ้าอยากจะเดินเป็นพวก lifestyle mall ที่นี่ก็มีเหมือนกันนะคะ อย่างเช่นตรงใกล้ๆกับ BTS เอกมัยก็จะมีเกตเวย์เอกมัย มีเมเจอร์เอกมัยด้วยค่ะเรียกว่าเลือกช้อปปิ้งนี่ไม่ต้องห่วงเลยสำหรับที่นี่
ทีนี้เรามาดูในแง่ของโรงเรียนโรงพยาบาลกันบ้าง แต่ก่อนจะพูดถึงโรงเรียนโรงพยาบาลเนี่ย
ค่ะ
ใกล้ๆกับโครงการเลยก็คือในโซนของเอกมัยก็จะมีท้องฟ้าจำลองกรุงเทพไง
โอ้ยสมัยเด็กๆชอบมาก
ซึ่งที่นี่เนี่ยใช่ซึ่งที่นี่เนี่ยถ้าเป็นเด็กๆนี่ทุกคนจะต้องเคยไป ซึ่งอยู่ไม่ไกลเลยจากโครงการ
ใช
นะแล้วก็ถ้าเกิดในโซนเอกมัยเนี่ยก็จะมี
่
โรงเรียนปทุมคงคา ซึ่งเป็นโรงเรียนดังเลยนะ
ค่ะ
ตามถนนพระราม 4 ไปจนถึงคลองเตยเนี่ยตรงนั้นก็จะมีโรงเรียนดังอีก 2 โรงเรียน ก็คือโรงเรียนแรกก็คือโรงเรียนพระหฤทัยคอนแวนต์คลองเตย
ค่ะ ค่ะ
หรือว่าถ้าเกิดทางโซนของสุขุมวิทเชื่อมจากพระราม 4 ไปก็จะมีโรงเรียนสายน้ำผึ้ง
อืมโอ้โฮนี่ก็ดัง
ซึ่งโรงเรียนนี้ก็ดังเหมือนกันนะในส่วนของโรงพยาบาลย่านนี้เลยใกล้โครงการมากคือออกถนนพระราม
ดังมาก
4 ไปแล้วเลี้ยวลงไปทางคลองเตยนิดเดียวเองจะเจอโรงพยาบาลเทพธารินนะหรือว่าถ้าเกิดจะเชื่อมออกไปทางเอกมัยก็จะมีโรงพยาบาลกล้วยน้ำไทย
ค่ะ อืมค่ะ
ซึ่งใกล้ๆเลยใกล้กับโครงการเลย
อืม
ส่วนมหาลัยก็แน่นอนมหาวิทยาลัยกรุงเทพวิทยาเขตกล้วยน้ำไทย
ค่ะ โอ้โฮ นี่ใกล้ที่สุดในเราเคยรีวิวมาเลยไม่เคยเจอรีวิวใกล้มหาวิทยาลัยขนาดนี้
ใช่ใช่ อืม
นะคะก็เรียกว่าตอบโจทย์จริงๆนะคะสำหรับในเรื่องของ location นะคะเป็นการตอบโจทย์สำหรับการอยู่อาศัยสำหรับการทำธุรกิจแหล่งท่องเที่ยวทุกๆอย่างสมบูรณ์จริงๆนะคะตอบโจทย์ในแง่ของ location กันไปแล้วแต่ถ้าอยากจะรู้ว่าในแง่ของการพัฒนาโครงการออกแบบมาได้น่าอยู่ขนาดไหนนะคะเดี๋ยวพักกันสักครู่หนึ่งช่วงหน้าติดตามกันต่อในช่วงของ Project Review ค่ะ ช่วงของ Project Review วันนี้ค่ะ มาทำความรู้จักกันก่อนดีกว่านะคะ กับโครงการ METROLUXE พระราม 4 ค่ะ ซึ่งโครงการนี้นะคะก็เป็นคอนโดมิเนียมแบบ Low Rise สูง 8 ชั้นมีอยู่ด้วยกัน 3 อาคารค่ะ ซึ่งตั้งอยู่นะคะบนที่ดินเนี่ยประมาณ 4 ไร่กว่าๆ มีจำนวนยูนิตอยู่ทั้งหมดนะคะอยู่ที่ 478 ยูนิต แต่ว่าก็จะมีในส่วนของร้านค้า 10 ยูนิตด้วยนะคะ แล้วก็สำหรับโครงการนี้เนี่ยอย่างที่บอกมาตั้งแต่ต้นรายการแล้วว่าเป็นโครงการแบบสร้างเสร็จก่อนขายนะคะ พร้อมเข้าอยู่ได้เลยนะคะ แล้วก็เป็นหนึ่งในโครงการดีๆนะคะที่พัฒนาโดยบริษัท Property Perfect จำกัดมหาชนค่ะ
สำหรับบริษัท Property Perfect จำกัดมหาชนนั้นแนน
ค่ะ
บริษัทนี้ทุกคนรู้จักกันดี เพราะว่าเป็นบริษัทที่มีชื่อเสียงโด่งดังมานานแล้ว
ใช่แล้ว ถูกต้อง
พัฒนาอสังหาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นแนวราบแนวสูงนี่ก็มีครบเลย แล้วก็พัฒนามาหลายสิบปีแล้ว
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องห่วงเรื่องฝีไม้ลายมือในการพัฒนาโครงการ ทีนี้สำหรับแบรนด์เมโทรลักซ์ที่บริษัท Property Perfect พัฒนาเนี่ยก็จะเป็นแบรนด์คอนโดมิเนียมในเมืองนะแนนซึ่งแนวคิดในการพัฒนาเนี่ยบริษัท
ค่ะ ค่ะ
Property Perfect เนี่ยต้องการที่จะพัฒนาแบรนด์นี้เนี่ยให้เป็นแบรนด์ที่อยู่ภายใต้คอนเซปต์ว่า A Luxury Condominium for Urban Living ก็คือว่าเป็นการอยู่อาศัยที่หรูหราในเมืองท่ามกลางบรรยากาศของการอยู่อาศัยที่อยู่ในธรรมชาติ
อืม อ๋อ อ๋อมิน่าล่ะถึงแม้ว่าเราจะอยู่กลางใจเมืองแบบนี้แต่พอเวลาเรามายืนอยู่ตรงนี้เนี่ยรู้สึกถึงความเป็นธรรมชาติสูงมากปลอดโปร่งร่มรื่นมากๆอืม
ใช่ ทีนี้ในส่วนของแนวคิดการพัฒนาโครงการเนี่ยนะ
ค่ะ
การจัดวางอาคาร 3 อาคารล้อมพื้นที่ส่วนกลาง
ค่ะ
ตรงกลางไว้นะ ในส่วนของรูปลักษณ์อาคารภายนอกเนี่ยก็เป็น Modern Luxury นะ ซึ่งสีสันที่โครงการให้ไว้เนี่ยก็สะท้อนความ
ค่ะ
Luxury ไม่ว่าจะเป็นรูปลักษณ์พื้นผิว แล้วก็ในตัวของจังหวะจะโคนในการดีไซน์ภายนอกเนี่ย
ค่ะ
รวมถึงในส่วนของวัสดุที่ใช้ด้วยนะแนน ตัวอาคารทั้งหมดเนี่ยจะมีทั้งหมด
ค่ะ
3 อาคารก็เป็นอาคาร A B C ทั้ง 3 อาคารเนี่ยจะวางล้อมรอบสระว่ายน้ำกับสวนส่วนกลาง แล้วก็ยังมีส่วนมุมที่เป็นลักษณะของ
ค่ะ
Facility พิเศษสำหรับคนที่ชื่นชอบการแช่น้ำร้อนก็คือเป็นออนเซ็นด้วย อยู่ในพื้นที่ส่วนกลางเนี่ยแหละ
คราวนี้เรามาพูดถึงในเรื่องของตัวอาคารกันบ้างดีกว่า มีอยู่ด้วยกัน3อาคารแล้วเขามีวิธีการจัดวาง รูปแบบของอาคารยังไงบ้างคะพี่เมธ
เพื่อให้ตอบสนองต่อความต้องการของผู้อยู่อาศัยในทุกด้านเนี่ยนะ
ค่ะ
โครงการเนี่ยเขาก็มีการจัดวางอาคารแต่ละอาคารมีลักษณะเฉพาะแต่ละอาคารแตกต่างกันออกไป
ค่ะ
ในอาคาร A เนี่ยชั้น 1 ซึ่งอาคาร A เนี่ยจะอยู่ทางด้านติดกับถนนด้านหน้า คือถนนซอยมหาวิทยาลัยกรุงเทพเนี่ยซึ่งตรงข้ามจะเป็นมหาวิทยาลัยกรุงเทพถูกไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
อาคาร A เนี่ยในชั้น 1 ของอาคาร A ทั้งหมดเนี่ยเขาจะทำเป็นช็อป สำหรับค้าขาย
อืม
เพราะฉะนั้นในส่วนของชั้น
อ๋อ
2 ถึงชั้น 8 เนี่ยก็จะเป็นพื้นที่พักอาศัย
ค่ะ
ในส่วนของอาคาร B เนี่ยถ้าเราเข้ามาจากหน้าโครงการอาคาร B จะอยู่ซ้ายมือ
ค่ะ
ก็จะเป็น โครงการจัดไว้ให้อาคาร B เนี่ยเป็นที่รองรับการจอดรถของทั้งอาคารเลย เพราะฉะนั้นอาคาร
อืม
B เนี่ยในส่วนพื้นที่1ถึง3เนี่ยชั้น 1 ถึงชั้น3เนี่ยก็จะเป็นพื้นที่จอดรถแล้วก็ชั้น4เนี่ยบางส่วน เพราะฉะนั้นพื้นที่จอดรถในอาคาร B ทั้งหมดเนี่ยก็จะรองรับการจอดรถได้ถึง
ค่ะ
40% ของห้องที่พักอาศัยเลยนะ แล้วก็เป็นที่จอดรถที่อยู่ในร่มซะส่วนใหญ่
อืม
แล้วก็จะมีกลางแจ้งบางส่วนในส่วนชั้น
ค่ะ
4 ที่บางส่วนที่เป็นพื้นที่จอดรถเนี่ยก็จะเป็นกลางแจ้ง
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่พักอาศัยก็สบายใจได้ว่ารถของตัวเองเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในร่มเป็นหลัก
โอ้
ในส่วนของอาคาร C เป็นอาคารสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นอาคารสำหรับการพักอาศัยทั้งอาคารเลยก็คือตั้งแต่ชั้น
ค่ะ
1จนถึงชั้น 8เนี่ยจะเป็นพื้นที่พักอาศัยทั้งหมด แต่ว่าในส่วนของชั้น
ค่ะ
2 ก็จะมีบางส่วนที่เป็น Facility เพื่อจะรองรับกิจกรรมของลูกบ้านที่อยู่ในโครงการด้วย
เยี่ยมยอดมากเลยนะคะใส่ใจรายละเอียดจริงๆแล้วก็นอกจากนี้นะคะอีกหนึ่งอย่างที่ออกแบบได้น่ารักมากๆนะคะก็คือคอนเซปต์ในการดีไซน์ตัวโถงล็อบบี้ของแต่ละอาคารเนื่องจากว่าเขามี3อาคารเขาดีไซน์เป็น3ฤดูเลยแตกต่างกันไปนะคะก็จะมีทั้งเป็น
อืม อื
Autumn Spring แล้วก็
ม
Winter ด้วยก็แบ่งเป็น3ฤดูเลยน่ารักมากๆค่ะ และในส่วนของ Facility นะคะบอกเลยว่าที่นี่เนี่ยเขาก็จัดไว้ให้พร้อมกับไลฟ์สไตล์ของคนเมืองเลยนะคะมีสระว่ายน้ำที่เป็นดีไซน์ของ Infinity Edge Pool อย่างที่เห็นด้านหลังตรงนี้แยกสระเด็กสระผู้ใหญ่ให้เรียบร้อยด้วยนะคะแล้วก็นอกจากนี้อีกด้านหนึ่งนะคะเขาก็จะมีเป็น Onsen Style Resort ให้ด้วยนะคะโอ้โหอยากจะแช่น้ำสไตล์ไหนนี่ได้เลือกได้ตามใจชอบเลยซึ่งทั้งสองส่วนนี้ก็จะอยู่บริเวณส่วนกลางตรงนี้
อือฮึ
นอกเหนือจากนี้ก็จะมีในส่วนของฟิตเนสนะคะแล้วก็มีห้องซาวน่าด้วยซึ่งก็จะไปอยู่ที่บริเวณของอาคาร C ด้วย
อือฮึ ในส่วนของการดูแลรักษาความปลอดภัย เริ่มจากในส่วนของการควบคุมการเข้าออกก็มีเจ้าหน้าที่รปภ.ที่จะดูแลตลอด
อืม
24 ชั่วโมง ในส่วนพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นภายนอกอาคารหรือภายในอาคารเนี่ยก็มีกล้อง
ค่ะ
CCTV
ค่ะ
ที่จะตรวจดูความ เรียบร้อยที่อยู่ภายในและภายนอกอาคารนะในส่วนการควบคุมการเข้าออกเนี่ยถ้าเป็นลูกบ้านเนี่ยก็จะมี key card access
ค่ะ
ที่จะควบคุมการเข้าออก แต่ว่าเพื่อให้เกิดความเป็นส่วนตัวเพราะว่ามีทั้ง 3 อาคารใช่ไหม
ค่ะ
ผู้ที่พักอาศัยสมมติว่าเราอยู่อาคาร A เนี่ยเราก็สามารถที่จะใช้ได้เฉพาะอาคาร
ค่ะ
A นะแต่ว่าในส่วนของ Facility ที่อยู่ในอาคาร C เนี่ยก็สามารถใช้ได้ แต่ว่าจะเข้าไปในพื้นที่ห้องพักของอาคาร C ไม่ได้ ก็คือว่าใครอยู่อาคารไหนก็ต้องใช้อาคารนั้นเป็นหลักนะ
ค่ะ ค่ะ นี่เลยบอกได้เลยนะคะว่าอุ่นใจแน่นอนนะคะทุกๆอย่างล้วนแล้วแต่เป็นมาตรฐานนะคะของ Luxury อย่างแน่นอนค่ะตอบโจทย์กันไปแล้วนะคะสำหรับในแง่ของการอยู่อาศัยแต่ว่าถ้าช่วงหน้าอยากจะรู้ว่าในส่วนของห้องพักเองเนี่ยได้ดีไซน์ออกมา Luxury สมกับชีวิตของคนเมืองขนาดไหนพักสักครู่หนึ่งนะคะช่วงหน้าติดตามกันต่อในช่วงของ Product Review ค่ะ โอ้ว้าว สวยสวย
เป็นไงกว้างไหม
สวยกว้างค่ะโอ้โหเหมาะกับการใช้ชีวิตมากเอาละค่ะคุณผู้ชมคะในช่วงที่3นะคะกับช่วงของ Product Review ค่ะตอนนี้เรามาชมกันแล้วนะคะกับห้องตัวอย่างของโครงการ METROLUXE พระราม 4 นั่นเองนะคะซึ่งสำหรับห้องที่นี่เนี่ยจริงๆก็จะมีให้เลือกอยู่ 3 แบบด้วยกันนะคะแบบแรกก็คือ Studio ซึ่งมีขนาด 22.5 ถึง 23.5 ตารางเมตรขยับขึ้นมาอีกหน่อยนึงก็จะเป็น One Bed หรือว่า 1 ห้องนอนนะคะซึ่งจะมีไซส์ 24.2 นะคะไปจนถึง 39 ตารางเมตรแล้วก็แบบใหญ่สุดก็จะเป็นแบบ two bed หรือว่า 2 ห้องนอนนะคะซึ่งก็จะมีขนาดตั้งแต่ 46.2 นะคะไปจนถึง 48.5 ตารางเมตรค่ะ
สำหรับห้องนี้นะครับคุณผู้ชมที่เราจะพาคุณผู้ชมมารีวิวเนี่ยเป็นห้อง1ห้องนอนขนาด
ค่ะ
32.6 ตารางเมตร
อืม
ซึ่งในเรื่องของไซส์ก่อนนะก็คือต้องยอมรับว่าที่นี่เนี่ยเขาให้น้ำหนักกับตัวของห้อง1ห้องนอนเนี่ยมาก
ค่ะ ใช่แล้ว
เพราะนั้นเขาจึงให้ขนาดตารางเมตรที่ต้องเรียกว่าเป็นขนาดตารางเมตรที่ค่อนข้างใหญ่สำหรับ
ค่ะ
คอนโด1ห้องนอนในปัจจุบันนะเพราะว่าที่เราเคยพาคุณผู้ชมไปดูเนี่ยจะเริ่มตั้งแต่
ค่ะ
26 24 เราก็ยังเคยเห็นเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้า1ห้องนอนที่ทะลุ
ค่ะ
30 ตารางเมตรขึ้นมาแล้วเนี่ยไซส์ที่ใหญ่เนี่ยจะทำให้อยู่สบาย แล้วก็ห้องนี้นะครับคุณผู้ชมเขาจะวาง
อืม
layout เป็นห้องที่ทรงค่อนข้างลึก
ใช่ค่ะ
เนื่องจากว่าเป็นห้องขนาดใหญ่เพราะแม้ว่าจะลึกก็ตามเนี่ยแต่ว่าขนาดความกว้างของห้องก็จะไม่ได้เล็กลงเนื่องจากว่าห้อ่งมีไซส์ที่ใหญ่ขนาด
ใช อืม
32.6 ตารางเมตร
ค่ะ
ในส่วนของการจัดวาง layout เมื่อเราเข้ามาเนี่ยคุณผู้ชม ตอนนี้เรายืนอยู่ในพื้นที่ที่เป็นต้องเรียกว่า living รับแขกในส่วนของห้องเนี่ยแหละ
นั่งเล่นรับแขกใช่
แล้วก็ในส่วนของพื้นที่ตรงนี้เนี่ยจะแบ่งเป็นออกเป็น
ค่ะ
2 ปีก คือปีกหนึ่งก็จะไปทางมุมทางด้านของเป็นส่วนครัวกับส่วนรับประทานอาหาร อีกส่วนหนึ่งก็จะเข้ามาเป็นส่วนของห้องน้ำแล้วก็เข้าไปส่วนของห้องนอนที่อยู่ด้านหน้าเราเนี่ยนะ
อืม
ทีนี้เดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมไปดูในส่วนของ living ก่อน คุณผู้ชมครับ ตอนนี้เรามาอยู่ในส่วนของปีกที่เป็นส่วนของ living ต่อเนื่องมารับประทานอาหาร
ใช่แล้ว
แล้วก็ต่อเนื่องไปส่วนของครัว ซึ่งโครงการเลือกที่จะวางครัวเป็นครัวปิด
ค่ะ
แบบครัวไทย
ถูกต้อง
ซึ่งสามารถที่จะทำอาหารได้จริง แล้วก็วางในตำแหน่งที่ติดกับระเบียงที่ออกไปด้านนอก
น้องชอบ นี่เห็นไหมพอออกมาตรงนี้ปุ๊บเนี่ยก็จะเห็นเลยว่า Space เขาเนี่ยคือมันสามารถใช้งานได้จริงๆนะคะแล้วก็
ถูกต้อง
เชื่อมออกไปถึงส่วนของระเบียงเองก็ตามเนี่ยก็เป็นระเบียงที่ใหญ่ คือน้องว่าจริงๆแล้วพอพูดไปพูดมาเนี่ย32เนี่ยประมาณ32เนี่ยคือไซส์ที่
อืม นี่ก็มีตู้นะ
มันลงตัวสำหรับการใช้ชีวิตจริงๆเนาะ
ใช่
เสร็จจากส่วนนอกนะคะ เราก็จะเข้าไปดูตรงห้องนอนกันบ้างดีกว่า ซึ่งห้องนอนตรงนี้ออกแบบมาเหมือนกับการใช้ชีวิตจริง เพราะว่าเขาทำเป็นผนังทึบเลย แยกสัดส่วนชัดเจนนะคะ
อืม
แล้วก็อย่างหนึ่งที่แนนชอบมากๆเลยก็คือเมื่อกี้ตอนเราอยู่ข้างนอกเราเห็นแล้วว่ามีห้องน้ำอยู่ข้างนอกใช่ไห่มคะ
ใช
แต่ในขณะเดียวกันถ้าเราเข้ามาอยู่ในห้องนอนแล้วเนี่ย เราก็สามารถที่จะใช้ประตูที่เชื่อมจากห้องนอนเนี่ยมาสู่ห้องน้ำได้เลยด้วยแบบนี้
เพราะนั้นจะสะดวกคือเหมือนห้องน้ำในตัวในห้องนอน่
ใช เยี่ยมมากนะคะก็จะสามารถใช้ได้
อือฮึ
คืออยู่ในห้องนอนก็ใช้ได้ หรือถ้าสมมติกรณีมีแขกมาห้องนอนเราไม่ได้ใช้ก็สามารถเข้าจากตรงนี้ได้ไม่ต้องเดินทะลุผ่านห้องนอนเข้ามาค่ะ
อืม ใช่ สำหรับห้องนอนเนี่ยอย่างที่บอกว่าเป็นห้องทรงลึกใช่ไหมแนนเพราะฉะนั้นเราจะเห็นเลยว่าพื้นที่ตรงเนี้ย
ค่ะ
กว้างมาก
โอ้ใช่
แล้วก็เลยได้ฟังก์ชันเพิ่มก็คือในส่วนปีกนู้นก็จะได้เป็น built-in ของเป็นตู้เสื้อผ้าแบบ
ใช่
walk in closet เลย
ถูกต้อง
แล้วก็ส่วนนี้ก็จะเป็นโต๊ะแต่งหน้า
ใช
ได้พื้น่ที่ที่ space กว้างเลยซึ่งสามารถบางคนที่จะถ้าเป็นคุณผู้ชายอยู่เดี่ยวๆก็อาจจะเป็นโต๊ะทำงานได้นะ
ใช่ เยี่ยมเลย
แล้วเราก็จะเห็นว่าพอแม้ว่าห้องจะลึกมากเนี่ยแต่ว่าความกว้างของห้องก็ไม่ได้ลดลงเนื่องจากว่า
ใช่
เป็นพื้นที่ที่ใหญ่ขนาด 32.6 เนี่ยแหละ
ค่ะ
แล้วก็จะเห็นว่าเรามีพื้นที่ที่เดินรอบของปลายเตียงเนี่ยพอสมควรเลยแล้วก็
ช่องแสงใหญ่
ตัวของกระจกด้วยช่องแสงขนาดใหญ่
เอาละค่ะ ตอนนี้ได้เวลามานำเสนอราคากันแล้ว แต่บอกคุณผู้ชมนิดนึงว่าตอนนี้สังเกตว่าบรรยากาศห้องเปลี่ยนไปจริงๆ
อืม
แล้วจะบอกว่า layout ทุกอย่างเนี่ยเหมือนกับห้องนู้นเลยนะ เพียงแต่เขาเปลี่ยนดีไซน์ของการออกแบบของการตกแต่งให้ดูเหมาะสำหรับหนุ่มๆ มากยิ่งขึ้น ก็จะดู modern
ใช่อันนี้จะเป็นผู้ชายมากกว่านะ
ใช่ ในโทนสีดำสีเทานะคะ
อืม
ชอบแบบไหนก็สามารถที่จะเลือกได้ตามใจชอบเลยนะคะสำหรับโครงการที่นี่ค่ะ METROLUXE พระราม 4 นะคะ เรานำเสนอราคาเริ่มต้นสำหรับไซส์ 28 ตารางเมตรของห้องแบบ one bed ก่อนแล้วกันนะคะ
อืม
ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 2,790,000 บาท คุณผู้ชมค่ะ แต่ว่าราคานี้เนี่ยเขามีของแถมให้เพียบเลยนะคะ อย่างแรกเลยก็คือเป็นเฟอร์นิเจอร์แบบลอยตัวนะคะ ซึ่งเป็น Lux Living Collection นะคะ ซึ่งเป็นคอลเลกชันที่เขาออกแบบมาเฉพาะสำหรับในกลุ่มของ
อืม
METROLUXE เท่านั้นด้วยนะคะ อันนี้ให้ฟรีไปเลย ยังไม่พอ ในส่วนของเฟอร์นิเจอร์ built-in นะคะเขาก็มีแถมให้คุณผู้ชมด้วยไม่ว่าจะเป็น built-in ครัว pantry ต่างๆนะคะแล้วก็นอกจากนี้เนี่ยรวมทั้ง wallpaper ทั้งหลังอยากได้ดีไซน์หรูหราในโทนสีขาว หรืออยากจะได้ modern เท่ๆแบบห้องนี้
อ๋อเลือกได้อืม
ก็เลือกได้เหมือนกันนะคะ แล้วนอกจากนี้ก็ยังมีฟรีให้อีกกับเครื่องปรับอากาศนะคะ ซึ่งเขาจะมีให้เนี่ยตามจำนวนของห้องนอนแล้วก็ห้องนั่งเล่นเลยฟรีให้ทุกห้องเลยด้วยนะคะ
อืม
แล้วเท่านี้ยังไม่พอเขาบอกว่าถ้าหากคุณผู้ชมนะคะมาติดต่อในช่วงเดือนมกราคมนี้เนี่ยก็ยังมีโปรโมชั่นพิเศษอื่นๆเพิ่มเติม ยังไงสนใจก็สามารถที่จะมาพูดคุยนะคะกับเจ้าหน้าที่ได้เลยค่ะ แต่ต้องถามพี่เมธก่อนนิดนึงว่าในฐานะกูรู location เด่นๆแบบนี้กับราคาที่นำเสนอไปเป็นยังไงบ้าง
คงต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้นะครับสำหรับโครงการนี้นะแนนก็คือว่าสำหรับคุณผู้ชมที่ชื่นชอบการพักอาศัยคอนโดมิเนียมแต่ว่าไม่ชอบ
ค่ะ
high-rise
ค่ะ
ชอบเป็น low-rise ที่นี่เหมาะมากเพราะว่าที่เนี่ยเสร็จแล้วแล้วก็พร้อมเข้าอยู่ด้วยแล้วก็มาถึงเนี่ยได้รับบรรยากาศของความผ่อนคลายเลยเพราะเข้ามาในโครงการ
อืม ค่ะ
แล้วก็ในย่านนี้พระราม 4ต่อเนื่องไปเอกมัยไปจนถึงแถวทองหล่อเนี่ยต้องยอมรับว่าคอนโดที่เป็นลักษณะของคอนโด
ค่ะ
low-rise 8 ชั้นที่เป็นลักษณะของรีสอร์ทคอนโดเนี่ยหาไม่ได้ง่ายๆ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเรียกว่าไม่มีแล้วปัจจุบันนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นโอกาสดีสำหรับคุณผู้ชมที่ชื่นชอบการพักอาศัยแบบเป็น low-rise เพราะว่าความรู้สึกจะอยู่เหมือนกับใกล้เคียงการอยู่พักอาศัยแบบบ้านเดี่ยวมากกว่าที่นี่เหมาะมากแล้วก็ด้วย
ค่ะ
location เองเนี่ยไม่ว่าจะซื้ออยู่ก็ดีไม่ว่าจะซื้อลงทุนก็ดีเนี่ยก็ถือว่ารองรับส่วนราคาเนี่ยถ้าเทียบกับในแถวทองหล่อหรือเอกมัยเนี่ยก็ถือว่าที่เนี่ยคุ้มค่ามากแล้วก็ไม่ไกลจากตรงนั้นเท่าไหร่เพราะฉะนั้นอยากจะฝากคุณผู้ชมไว้นะครับสำหรับคุณผู้ชมที่ชื่นชอบในลักษณะของ
ค่ะ
Modern Luxury และลองดูที่นี่ดูเพราะว่าที่นี่พร้อมอยู่แล้วแล้วก็จำนวนยูนิตที่เขาเหลืออยู่ก็ไม่มากแล้ว
ใช่แล้วนะคะย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าใครสนใจต้องรีบนิดนึงเพราะว่าสำหรับในช่วงเดือนมกราคมนี้เนี่ยเขาก็ยังมีโปรโมชั่นพิเศษให้ด้วยนะคะยังไงสนใจมากันได้เลยค่ะคุณผู้ชมคะกับ
อืม อืม อืม
METROLUXE พระราม 4 นะคะและถ้าหากว่าคุณผู้ชมค่ะอยากจะชมรายการย้อนหลังนะคะที่เราเคยออกอากาศไปแล้วก็สามารถที่จะเข้าไปชมได้นะคะโดยเข้าไปกดไลค์ที่
อืม
Facebook Fanpage ของรายการก็ได้นะคะติดตามข่าวคราวความเคลื่อนไหวต่างๆแล้วก็รวมทั้งเข้าไปชมทาง YouTube ก็ได้เช่นกันนะคะก็ขึ้นที่อยู่ให้ตรงนี้แล้วตามไปดูได้เลยค่ะส่วนวันนี้หมดเวลาของเราสองคนแล้วค่ะพี่เมธค่ะ
พบกับเราสองคนได้ใหม่ทุกบ่ายวันเสาร์เวลาดีๆอย่างนี้นะครับทาง TNN 24
ค่ะส่วนวันนี้ต้องลาไปแล้วเจอกันใหม่เสาร์หน้าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
Yeah.